สวัสดีค่ะ ชีวิตติดครัววันนี้ขอเสนอเมนูราดหน้าเกี๊ยวกรอบค่ะ เกี๊ยวกรอบๆไม่ต้องไปหาซื้อเส้นให้ยุ่งยาก เอาเกี๊ยวเนี้ยมาทำทานกันเลย ราดด้วยน้ำราดหน้าฉ่ำๆรสกลมกล่อมเข้ากันสุดๆ ใครที่พร้อมแล้วมาเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมตามนี้แล้วเริ่มลงมือทำตามกันได้เลยค่ะ เริ่มที่ขั้นตอนแรกนำแผ่นเกี๊ยวมาหั่นให้เป็นเส้นราดหน้าก่อน ตัดให้เป็นสี่ส่วนตามเจได้เลย เมื่อเสร็จแล้วนำคะน้ามาหั่นแบ่งให้เป็นขนาดพอดีคำเช่นกันค่ะ หั่นให้หมดดีเลยนะคะ เมื่อเสร็จแล้วนำไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปตั้งกระทะเทน้ำมันลงไปใส่เยอะๆได้เลย จากนั้นรอให้น้ำมันร้อนนำแผ่นเกี๊ยวที่เตรียมไว้ลงไปทอดเลยค่ะ ทอดให้กรอบเหลืองสวยน่าทานดี เมื่อสุกทั่วกันแล้วนำขึ้นมาพักไว้สะเด็ดน้ำมันได้เลย ต่อไปตั้งกระทะเทน้ำเปล่าลงไป รอให้น้ำเริ่มเดือดค่ะ ใส่หมูลงไป นำลงไปต้มให้สุกกำลังพอดี เมื่อเสร็จแล้วใส่ข้าวโพดอ่อนลงไป ตามด้วยคะน้าและคนต่อได้เลย คนให้เข้ากันดีนะคะ เอาให้ส่วนผสมทั้งหมดเนี้ยสุกค่ะ เมื่อส่วนผสมสุกแล้วปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว น้ำปลา ซอสหอยนางรม พริกไทยป่น น้ำตาลทราย จากนั้นคนต่อได้เลยค่ะ คนส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยให้เข้ากันดีเลย กลิ่นเนี่ยคือหอมน่าทานมาก คนจนเข้ากันดีเจก็จะตอกไข่ไก่ใส่ลงไป และคนให้ไข่ไก่ของเราแตกตัวละค่ะ เข้ากับส่วนผสมทั้งหมดเลย คนจนเข้ากันดี จากนั้นเติมแป้งมันละลายน้ำลงไปหน่อย และคนให้ราดหน้าของเราเนี่ยเหนียวขึ้นนั่นเองล่ะค่ะ คนไปเรื่อยๆจนสุกทั้งหมดดี เข้มข้นน่าทานแล้วล่ะก็น่าทานสุดๆ เมื่อเสร็จแล้วไปค่ะ เสิร์ฟกันได้เลย ใส่เกี๊ยวของเราลงไปตามด้วยน้ำราดหน้าร้อนๆราดตามลงไป ราดให้เยอะตามชอบได้เลย แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูราดหน้าเกี๊ยวกรอบหมูนุ่มๆ น้ำราดหน้ารสกลมกล่อม ได้เกี๊ยวกรอบๆด้วยแล้วคือปังไม่ไหว ใครอยากปรุงรสเพิ่มพริกเอยน้ำตาลเอยน้ำส้มสักนิดก็จัดเลยค่ะ คลุกคลุกแป๊บเดียวก็ทานได้แล้วล่ะค่ะ
ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว ไอ จี TikTok ติดคุกกิ้ง และกด subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ